อี พี ที่สองนะคะ ต่อเนื่องมาจาก อี พี แรก คือ อี พี แรกเป็นเรื่องของเอ่อหลักเกณฑ์ของคนละครึ่งนะคะ plus ซึ่งพี่ก็ใช้ข้อมูลเนื้อหานะคะเป็นเพื่อเป็นสวัสดิการให้กับหลายๆคนที่ ได้มีโอกาสได้ฟังคลิปนะคะ ว่าตอนนี้ ทางรัฐบาลนะคะ มีกิจกรรมในเรื่องของ คนละครึ่ง plus ให้กับพวกเราหลายๆคนรวม ทั้งหมด สามสิบสาม ล้านคนให้มีโอกาสได้ได้ใช้ในเรื่องของสิทธิ์ตรงนี้นะคะ ทีนี้ไอ้เรื่องคนละครึ่งเนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงมา เป็นในเรื่องของคลิป อี พี สอง ได้ยังไง คือตัวกิ๊กเองเนี่ยมี แนวความคิดในเรื่องของการ matching นะคะ โดยได้มาจากลูกค้าที่กิ๊กได้ได้เจอครอบครัวหนึ่งค่ะ มันเป็นแนวความคิดเรื่องการเงินที่ อืมมัน คือกิ๊กรู้สึกว่ามันดีมากๆอ่ะ ถ้ามีคนหลายๆคนได้มีโอกาสได้รับรู้ตรงนี้มันจะเป็นประโยชน์มากเลย มันเป็นการฝึกวินัยให้กับเด็ก นะคะ ในเรื่องของการเก็บเงิน นะ การฝึกวินัยโดยการใช้พลังแมทชิ่งจากพ่อแม่เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ ตอนแรกเนี่ยถ้าไม่ได้ศึกษาก็อาจจะรู้สึกว่า อ๋อมันมีวิธีการแบบนี้ด้วยเหรอมันก็ดีเหมือนกันนะกิ๊กก็เลยอยากจะแบ่งปันพวกเราหลายคนเรื่องของการออมแบบ matching matching คือ เราเนี่ยตั้งใจว่าเราจะ เก็บออมให้กับลูกสักก้อนหนึ่งแต่ลูกก็ต้องมีส่วนในเรื่องของการเก็บออมก้อนนี้ด้วย นะทุกๆเดือนเนี่ยเราต้องให้เงินลูกไปกินไปใช้ที่โรงเรียนหรือมหาลัย ทีนี้มันจะดีกว่าไหมถ้าเราออกแบบในเรื่องของการชวนลูก มาเก็บเงิน เพื่ออนาคตของพวกเขา โดยวันนี้เนี่ยเราให้เงินเขาไปก้อนหนึ่ง เขาก็เอาไปใช้จ่ายตามปกตินี่แหละ แต่มีข้อแม้ว่าถ้าในเดือนนั้นนะเขาเหลือเงินเท่าไหร่ พ่อกับแม่จะเติมให้เขาอีกเท่าหนึ่ง เออ มันเหมือนหลักเกณฑ์ห้าสิบห้าสิบไหม เหมือนคนละครึ่งไหม มาหลักเกณฑ์เดียวกันเลย คือลูกเหลือเงิน หนึ่งพัน ในเดือนนั้นแม่ก็จะเติมเงินหรือพ่อเติมเงินให้ หนึ่งพัน แสดงว่าลูกเราจะมีเงินเก็บเดือนละ สองพัน ทันที หลักเกณฑ์นี้เราเรียกว่าเก็บเท่าไหร่พ่อแม่ ทบให้เท่านั้น มันมีข้อดียังไงล่ะ วิธีการเก็บเงินแบบนี้เนี่ยก็คือหนึ่งเราตั้งกติกากับลูกค่ะ ว่าเงินเก็บที่เหลือจากการใช้จ่ายในแต่ละเดือนเนี่ย เราจะได้กำหนดว่าเขาเก็บเท่านี้นะ พ่อแม่ก็จะต้องกันเงินส่วนหนึ่งไว้สมทบให้กับลูกนะคะ ตั้งกติกาให้ชัดเจนด้วยกันทั้งคู่ ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูก เพื่อฝึกวินัยทางการเงิน ข้อที่สองก็คือ ให้ลูกได้ จัดการในเรื่องของเงินเพื่อไม่ให้เงินที่ใช้ แต่ละเดือนเนี่ยมันหมดหรือสูญไป หรือบางเดือนเนี่ย ถ้าเราไม่มีวิธีนี้นะ เขาอาจจะบริหารเงินไม่พอด้วยบางทีอาจจะต้องมาขอเราเพิ่ม แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้มันก็เป็นเหตุจูงใจอย่างหนึ่งเวลาเขาใช้จ่ายเนี่ยเขาใช้จ่ายอย่างระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะคะ ที่มองว่ามันเป็นวินัยในเรื่องของการเงินที่ดีมากเลย ตามตัวอย่างสมมติเราได้เงินมาเดือนละ สามพัน นะ แล้วเดือนนั้นเขาใช้ไป สองพันสี่ร้อย เหลือ หกร้อย นะ แล้วก็พ่อแม่เติมให้อีกหกร้อย แสดงว่าเดือนนั้นเขามีเงินเก็บ หนึ่งพันสองร้อย ละ ช่วยกัน ถ้าเราให้เขาวิธีทางเดียวทางเดียวเนี่ย เขาอาจจะไม่เห็นคุณค่า แต่วันนี้เนี่ย เขาตั้งใจที่จะเก็บเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อตัวเขาเอง เงินที่เขาเก็บหอมรอมริบมาเนี่ย มันจะรู้สึกแบบ เอ่อ มีความตั้งใจในเรื่องของการเก็บเงินอย่างมีเป้าหมายเพิ่มมากขึ้น ข้อที่สาม วิธีการเก็บเงินแบบพ่อแม่ทบเท่านะคะ ก็คือทำบัญชีให้ลูกเห็น นะ โดยใช้วิธีบัญชีการออมเงิน อาจจะมีสมุดสักเล่มนึงต่างหากออกมาว่า อันนี้คือเงินที่เราเก็บมาแล้วพ่อแม่ทบให้นะ ให้ลูกได้เห็นยอดของเงินที่เพิ่มขึ้น เขาจะได้มีกำลังใจในการเก็บนะคะ สี่ก็คือสอนเป้าหมายการเก็บเงินว่า เราตั้งใจจะเก็บเงินก้อนนี้เพื่ออะไรล่ะ เพื่อไปเที่ยวต่างประเทศไหม หรือว่าเอาไปเป็นทุนการศึกษาให้ลูก หรืออยากเขาอยากจะได้ อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นชิ้นเป็นอัน จะเป็น iPad หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ ให้เขารู้สึกว่าเขาอยากได้อะไร เขาต้องเป็นคนที่เก็บเงินซื้อของเหล่านั้นเอง ก็จะเห็นคุณค่าของการใช้เงินนะคะ พอถึงเป้าหมายแล้วตัวเองเก็บได้เนี่ย ก็มองว่าเด็กๆก็จะเกิดกำลังใจนะ ในการที่ เอ่อ เขาอยากจะตั้งเป้าหมายในการเก็บเงินในก้อนต่อๆไป ทีนี้ข้อดีของการที่ใช้วิธีการ matching หรือการเก็บเงินแบบพ่อแม่ทบให้เนี่ย หนึ่ง ลูกก็จะได้เรียนรู้ วิธีการจัดการรายรับรายจ่ายนะคะ ถ้าเราไม่ใช้วิธีนี้อาจจะไม่เหลือเงินนะในแต่ละเดือนนะคะ ข้อที่สองมีแรงจูงใจในการเก็บมากขึ้น เขามีเป้าหมายในการเก็บเงินค่ะ และเขาก็อยากจะได้เงินก้อนที่ใหญ่ขึ้น เขาก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีมากขึ้นนั่นเอง สาม สร้างนิสัยในการออม ให้กับเด็กตั้งแต่ตอนที่เขายังเรียนหนังสืออยู่ นะคะ เพราะว่านิสัยการออมมันต้อง มันต้องเกิดการฝึกฝนหลายๆเดือน รวมเดือนหลายๆปี จนเกิดเป็นนิสัยนะคะ ข้อสุดท้ายพ่อแม่เองก็ สามารถควบคุม งบประมาณได้ด้วยว่าเขาจะกันเงินตรงส่วนนี้ไว้ให้กับลูกเขา เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเงินก้อนนึงเนี่ย ถ้าเราใช้ให้มันเกิดประสิทธิภาพให้มันมากขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นประโยชน์ให้กับลูกเราในอนาคตด้วย ทีนี้พอเราเก็บเงินได้แล้วเนี่ย เราจะออมเงินทางไหนดีล่ะ มีหลากหลายวิธีในการออมเลยค่ะ ตัวอย่างอยู่ในคลิปนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่าง สองสาม ตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ก็แน่นอนสิ่งแรกเลย การเก็บแบบมีวินัยและสม่ำเสมอคือเก็บผ่านกรมธรรม์ประกันชีวิตค่ะ เพราะว่าการเก็บเงินผ่านกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย ตั้งใจเก็บออมเงินก้อนนี้สม่ำเสมอเท่าๆกันในในทุกๆปี นะคะ ไม่มีไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่าตามสัญญาที่เก็บไว้ในระบบกรมธรรม์มันจะให้ ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี อันนี้ก็แล้วแต่เป้าหมายทางการเงินนะคะ สอง ก็คือข้อดีของการเก็บเงินแบบนี้เนี่ย คือมันมีความคุ้มครองด้วย นะคะ หมายความว่าเราตั้งใจว่าจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่ง สมมติว่าอีกสัก ยี่สิบ ปีเป็นตัวเลข หนึ่ง ล้านบาท ระหว่างทางในการเก็บออมเนี่ย ถ้าเก็บครบได้ หนึ่ง ล้านแน่นอน แต่ถ้าระหว่างทางเกิดอะไรขึ้นมา เช่นทุพพลภาพหรือเสียชีวิต เงินก้อน หนึ่ง ล้านก็ยังถูกส่งมอบกับผู้รับประโยชน์ คือคนในครอบครัวหรือคุณพ่อคุณแม่ ของเรานั่นเอง หรือจะเก็บเป็นชื่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ยกประโยชน์ให้กับลูกก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ การที่พูดคุยกันระหว่าง ตัวแทนกับตัวลูกค้านะคะ มีในเรื่องของวินัยในการออมนะคะ แล้วก็การฝากกรมธรรม์ผ่านกรมธรรม์ประกันชีวิตจะมีเงินคืนแล้วก็เงินครบกำหนดสัญญาที่แน่นอนนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ในเรื่องของลดหย่อนภาษีได้ด้วย ถ้าวันนี้ชื่อผู้ประกันเป็นชื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ส่ง ให้ลูกเนี่ยเป็นผู้รับประโยชน์ สุดท้ายก็คือเราสามารถยืดหยุ่นระยะเวลาในการออมได้ว่าเป็นระยะกลางหรือระยะยาวดี ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ประกันอายุเท่าไหร่ เงินก้อนนี้จะใช้ตอนอายุเท่าไหร่นะคะ อ่ะ มาดูต่อ มันมีแบบประกันตัวหนึ่งของไทยประกันชีวิตค่ะ ที่มีในเรื่องของการยืดหยุ่น ในเรื่องของเวลาในการส่งเบี้ย แล้วก็รับเงินครบสัญญาได้นะคะ พี่ก็เลยอยากจะขออนุญาตแนะนำในเรื่องของการออมเงินแบบมีวินัยผ่านกรมธรรม์ในแบบ ที แอล Plan ที แอล Plan มันจะมีระยะการออมทั้งหมด ห้า ห้า ปี สิบ ปี แล้วก็ สิบห้า ปีนะคะ โดยแบบประกันแบบนี้ระหว่างทางเนี่ยไม่มีเงินคืน เพราะเราตั้งใจไว้ว่าแบบนี้ นะครบสัญญาเนี่ยมันจะได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันเนี่ยเอาเงินก้อนนี้ ไปใช้ทำประโยชน์อะไรที่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนใหญ่ นะคะ ทีนี้มี ไทม์ไลน์ที่อยากจะให้ หลายๆท่านดูก็คือเวลาเราออมเงินให้กับลูกอะค่ะ ทุกครั้งเนี่ยกิ๊กก็จะมีไทม์ไลน์ของคนที่ส่งเบี้ยกับไทม์ไลน์อายุลูกค่ะ เพื่อจะได้ดูว่าระหว่างที่พ่อแม่เก็บเงินให้กับลูกเนี่ย ตอนนั้นน่ะลูกจะมีอายุเท่าไหร่ ตอนที่เขาได้เงินนะคะ นั้นก็มี ยกตัวอย่างคุณคุณคุณแม่ท่านนี้อายุ สี่สิบ ปีค่ะ ตั้งใจจะเก็บเงินให้ลูก แล้วก็ตั้งใจจะเกษียณตอนอายุ ห้าสิบ ก็พบว่า ลูกเกิดมาเนี่ย พอเรานับไปอีก สิบ ปี ลูกอายุครบ สิบ ปี ตอนนั้นคุณแม่อายุ ห้าสิบ ละ เราก็คิดว่าเราอาจจะไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ ก็เงินก้อนนี้ก็จะถูกส่งมอบให้กับลูกนะ ทีนี้ก็ต้องมาดูกันว่าไอ้เงินก้อนนี้หลังจากที่หยุดชำระเบี้ยแล้วเนี่ย สัญญาที่เราตั้งใจไว้เราจะใช้ตอนอายุ เอ่อ สิบห้า ปี ตอนลูกอายุ สิบห้า ปี หรือลูกอายุ ยี่สิบ ปี กิ๊กก็เลยทำตัวอย่างมาเพื่อให้หลายๆท่านเห็นภาพนะคะ ก็คือ เป็นแบบประกัน ที แอล Plan ยี่สิบทับสิบ นะ สมมุตินะเป็นความคุ้มครองสมมุติอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทนะคะ ใน หนึ่งล้านบาทเนี่ย ระหว่างทางไม่มีเงินคืนค่ะ แต่ไปคืนล้านห้าตอนอายุ ยี่สิบ ปี นะคะ ลูกค้าเนี่ยฝากไปจนถึงอายุ สิบ ปี ระหว่าง สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ก็รอให้เงินก้อนนี้มันเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ ทีนี้ตัวเบี้ยประกันก็ขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ เราตั้งใจว่าจะฝากเป็นอายุของลูกหรือว่าเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพื่อใช้สิทธิ์ในเรื่องของลดหย่อนภาษี อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละครอบครัวก็อาจจะเกิดการวางแผนที่ไม่เหมือนกันนะคะ โดยอายุผู้ประกันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเบี้ยนะคะ อายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วก็ ห้าสิบ พบว่าเพศชาย ทุนประกัน ห้าแสน หนึ่งล้าน กับเพศหญิง ห้าแสน หนึ่งล้าน เบี้ยเท่าไหร่ ก็อยู่ที่เราระบุไว้ โดยเบี้ยตัวนี้ไม่ได้ปรับตามอายุค่ะ ถ้าเราทำสัญญา สิบ ปี เราก็จะจ่ายเบี้ยตัวนี้ไป สิบ ครั้ง ในตัวเลขที่เท่ากันทุกปี นะคะ เพราะฉะนั้นกิ๊กมองว่าวันนี้เนี่ย ถ้าเราตั้งใจจะเก็บเงินสักก้อนนึงแบบมีเป้าหมายนะคะ ที แอล Plan ก็ตอบโจทย์ดีดีที่สุด โดยการออมเงินอย่างมีวินัยในทุกๆปี นะคะ ข้อต่อมาคือ ถ้าวันนี้เราไม่ได้ตั้งใจไว้ว่าเราจะเก็บเงิน ไว้ในกรมธรรม์ประกันชีวิต หรือเราเก็บจำนวนหนึ่งกับประกันชีวิต แล้วก็เก็บส่วนหนึ่งเพื่อไปลงทุนในกองทุนรวม ในอัตราผลตอบแทน ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ว่าเราไปลงทุนกองที่มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน โดยผลตอบแทนที่คาดหวังมากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ เรามีความรู้หรือว่าคนที่แนะนำมีความรู้ที่จะแนะนำเราให้รับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้เราก็เป็นการพูดคุยกันนะคะ ระหว่างเรากับลูกค้า ทีนี้ข้อดีของการฝากเงินผ่านกองทุนรวม หนึ่ง โอกาสที่คุณจะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าสินค้า ทางการเงินอย่างกรมธรรม์ประกันชีวิตก็มีสูง สอง ก็คือมีความยืดหยุ่นได้ เช่น เดือนนี้เราจะออมเป็นเดือน ปีนี้เราจะออมเป็นปี หรือเราจะยืดหยุ่นอะไรก็ตามเนี่ย มันสามารถยืดหยุ่นระยะเวลาได้ไม่ต้องล็อกเวลานะคะ สาม ก็คือเรียนรู้การลงทุนนะ เราสามารถที่จะลงทุนในเบื้องต้นในผลความเสี่ยง ผลตอบแทนที่มีความเสี่ยงต่ำไปก่อน พอเรามีความรู้มากขึ้น เราอาจจะเพิ่มกองขึ้นหรือปรับเปลี่ยนกองให้มันมีความเสี่ยงสูง เพื่อคาดหวังผลตอบแทนที่สูงก็สามารถทำได้ สาม เอ่อ สี่ก็คือกระจายความเสี่ยงนะคะ คือฝากเงินหลายๆ หลายๆสินค้าทางการเงินก็ทำให้กระจายความเสี่ยงเหมือนเหมือนเราใส่ไข่ไว้หลายๆตะกร้า ถ้าตะกร้าใดตะกร้าหนึ่งแตกไป ตะกร้าอื่นก็ยังคง สร้างผลตอบแทนให้เราได้ได้ดีอยู่นะคะ โดยที่ถ้าเราเอา เงินทั้งหมดไปไว้ในกองทุนรวมอย่างเดียว ถ้าโอกาสผิดพลาดในเรื่องของการลงทุนมา เงินต้นเราก็จะมีโอกาสสูญหายไป แต่ถ้าเกิดเราเอาเงินไปไว้ในกรมธรรม์ประกันชีวิตอย่างเดียว ก็มีโอกาสที่ผลตอบแทนเราอาจจะเติบโตช้านะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้กระจาย ความเสี่ยงไป สุดท้ายนะคะ โอกาสในการเติบโตให้มันทันกับเงินเฟ้อ ก็อาจจะมีมากกว่า ถ้ากองที่เราเลือกมันให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าเงินเฟ้อปัจจุบัน เพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะคะ มันมีข้อดีข้อเสียของสินค้าทางการเงินที่ แต่ละอันมันมันก็มีจุดเด่นจุดด้อยไม่เหมือนกัน นี่ก็เลยสรุปออกมาในในสองสินค้าทางการเงินคือ หนึ่ง ถ้าอยากให้ลูกได้เงินก้อนนะคะ บวกในเรื่องของความคุ้มครองด้วยนะคะ มีวินัยในการออมสม่ำเสมอ ก็ให้เลือกฝากเงิน ก้อนหนึ่งไว้กับประกันชีวิตนะคะ แบบสะสมทรัพย์ แต่ถ้าอยากให้เงินที่ลูกเก็บมาเนี่ยเติบโตเร็ว และให้เขาเรียนรู้การลงทุนไปพร้อมๆกับการเก็บออมเนี่ย โดยใช้ระยะเวลาในในการออมเนี่ยยืดหยุ่นได้นะคะ และ มีโอกาสที่จะคาดหวังผลตอบแทนที่มันสูงมากขึ้น การฝากเงินผ่านกองทุนรวมก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ สุดท้ายถ้าหลายๆท่านนะคะ คิดว่า คลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ อยากให้แบ่งปันไปให้กับเพื่อนๆคนอื่นด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากได้ความรู้หรือข้อมูลทางการเงินในรูปแบบไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมนะคะ หรือในเรื่องของประกันชีวิตประกันสุขภาพนะคะ ก็สแกน คิว อาร์ Code หรือว่า โทรมา ให้ขอคำปรึกษากิ๊กยินดีเลยค่ะ เพราะว่าหน้าที่ของกิ๊กในทุกๆวันคือให้คำแนะนำในเรื่องการเงินกับลูกค้านะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงสุดท้ายนี้ สวัสดีค่ะ